สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ทุกคน ก็มาถึงบ้านก็บ่าย 3 ครึ่งนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าตอนที่ผมกลับมาเนี่ยฝนที่บ้านผมยังไม่ตกเยอะนะครับ ตกแบบเป็นเม็ดปล่อยๆนะ แต่ตอนนี้ฝนเริ่มตกเยอะแล้วครับ ทุกคน ผมโดนฝนตั้งแต่อำเภอไทรงามนะเข้าเขตกำแพงเพชรนะครับ ครั้งก่อนก็โดนฝนตรงนั้นครับ <laughs> มาครั้งนี้ก็โดนฝนตรงนั้นอีกนะครับ ดีนะครับ มันยังตกไม่เยอะ แต่ว่ามาถึงบ้านเนี่ย พอสักพักหนึ่งนะฝนก็เริ่มเทลงมาเลยครับทุกคน นะครับฝนมันก็เทลงมาเลยครับทุกคนเห็นไหม ฝนเริ่มตกแล้วเยอะแล้วนะครับทุกคนนี่ ตกมาพักหนึ่งแล้วครับ น้ำเจิงเลยอ่ะ โอ้ยดีนะครับ ผมมาถึงก่อนนะทุกคนนะ ไม่งั้นแล้วก็นะครับ เปียกแน่ๆ นะฮะ นี่แหละครับ ข้อดีของการที่เราออกมาแต่เช้าจากต่างจังหวัดนะครับ มาถึงบ้านก็จะได้ไม่ถึงแบบมืด ก็เกือบเย็นเนี่ยขนาดยังไม่เย็นนะครับฝนยังตกขนาดนี้นะทุกคนนะ แต่ก่อนผมออกมาสายไง นะครับ บางทีก็ออกมาเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย5 โมงเงี้ยนะครับ กว่าจะมาถึงบ้านนู่นเลยครับ2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับ กลางคืนก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเจะมอม ไงมอม ฝนตกก็นอนกัน มอมก็นอน ต้องทำอะไรแล้วนะมอมบอกมอมไม่ทำงานอยู่แล้วใช่ไหม หมาก็มานอนตรงที่ไม่มีฝนทุกคนนะเนี่ย น้ำมันก็ไหลลงไปข้างล่างนะครับ เฮ้ย ฝนตก เดี๋ยวผมไปเอาร่มดีกว่าครับทุกคน ร่ม นะครับ ร่มอยู่นี่ โอเค เอาร่มก็จะได้เดินไปข้างนอกได้นะครับ โอ้ นี่ครับหน้าฝนนะ คือตัวเนี้ยแม่ผมเอาดาวเรืองออกนะครับ เนี่ยแม่ผมเอาดาวเรืองออกนะครับผมต้องรีบสั่งต้นกล้ามาปลูกใหม่นะครับทุกคนมันจะได้ทันนะครับแม่เอาออกไปแล้วอะนะครับเสียดายมากเลย จริงๆอะผมจะให้ดอกมันออกจนแบบว่ามันแก่ไปเลยนะอันนี้มันยังไม่ทันแก่เท่าไหร่เลยนะครับ มันก็แพงพวยนะแต่แพงพวยนี่อมตะเหลือเกินนะครับเป็นง่ายนะทุกคน เนี่ยหญ้าเล็กๆมันก็ขึ้นนะครับ แต่พวกหญ้าเล็กๆพวกเนี้ยนะครับได้ไม่ยากหรอกครับ นะครับทุกคน ฝนก็ตกลงมานะครับ เปียกปอนนะครับทุกคน รู้สึกว่ามันจะลงเม็ดเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย นี่ครับฝนมันก็ไหลมาตรงนี้นะทุกคนเห็นไหม ตรงเนี้ยมันจะเป็นที่ต่ำครับ น้ำมันก็จะไหลมาตรงที่ต่ำตรงที่ต่ำนะครับ เอาละแล้วฝนก็ตกอีกรอบนะครับ โอ้คราวนี้ก็ ตกเริ่มตกเยอะแล้วนะครับ โอ้ทุกคนครับ ฝนเริ่มตกเยอะแล้วครับ ที่บ้าน FC นะครับฝนตกไหมครับ ของผมเนี่ยกำลังตกเลยนะครับ แต่ก็ถือว่าโชคดีที่ กลับมาถึงก่อนบ้านแต่ฝนยังไม่ตกเยอะนะครับแต่ก็โดนฝนแหละนะครับ แต่ก็โดนไม่เยอะนะครับ โอ้แต่ว่ามะละกอก็ นะครับดกนะครับนี่ อย่างดกเลยนะครับทุกคนมะละกอ เพราะมันได้น้ำฝนนะครับ นี่ครับทุกคน อย่างดกเลยอ่ะ อันนี้แม่ก็หุงข้าวอยู่นะครับ อันนี้เพิ่งหุงข้าวไง เพิ่งหุงข้าว
ได้กัน
ทำอะไรกินเนี่ย หน่อไม้
โอ้ปลา คนพัก
ปลาทูอ่ะ
หัวตีกัน
ดีนะมาฝนยังไม่ทันตกเยอะ
พอพี่ยังอ่ะมันก็โผล่นะ
เมื่อคืนฝนตกเยอะไหม
เยอะ
อ๋อมันเพิ่งจะมาตกตอนนี้
ที่วันพระอะ
ไม่รู้อะ
ที่วันพระที่ของวันเลย
ก็ฝนมันก็ตกเยอะเดือนนี้แหละ เดี๋ยวเดือนหน้ามันก็เข้าฤดูหนาวแล้ว แต่มันจะหนาวหรือเปล่าไม่รู้นะ
น้อยใน
ปลา
หวาน
อ๋อ
หวาน โอมใส่น้ำไม้ใส่บาตร
นี่ยังไม่ตกไม่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวน่าจะเยอะกว่านี้อีก
ตกมากระเป๋ามีคน เมื่อคืนลุ่มลุ่มลุ่มหน่อยเดียวของ นี่มันก็ตกมา คือจะทำน้อยมันก็มันจะหยดกระปู บอกจะต้องหยดเลยเดี๋ยวเน่า หมาไปเดือนนี้ของเราเลยเดือนที่เบ็ดนี้หมาเลย
โอ้เดือนนี้มันก็เดือนสุดท้ายแล้วที่มันตกอะตุลานี่ก็ไม่ค่อยจะมีฝนแล้ว ก็มันจะเข้าฤดูหนาวไง ปีนี้น่าจะหนาวนะเขาบอกว่าน่าจะหนาวปีที่แล้ว
สองวัน
แต่บ้านเรามันไม่ค่อยหนาวมากหรอก แต่ก่อนหนาวเยอะ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยหนาวไง หยุดแล้วเนี่ย หยุดแล้วก็ตกเย็นแล้วมันยังไม่หมดนะมันครึ้มอยู่ โอ้ย ครึ้ม
โลนามาได้ดูน้ำไหนอะ นกยังหาโมดมันหาหน้าไหลอะ
FC ผักนะครับ
เอาเบียร์มา
อันนี้แตงไทยนะครับ แตงไทยนะตรงนี้นะครับ แม่เขาปลูกไว้นะครับ นี่ก็มะละกออีกต้นหนึ่งที่ผมเอาไม้นะครับ เอาไม้ค้ำไว้ก่อนไปนะครับ นี่ครับ ลูกมันใหญ่นะครับ เนี่ย คือมันโค่นแล้วนะครับ แต่ว่าผมเสียดายต้นมัน ถ้าเกิดว่าโค่นหมด มันก็จะตาย เราก็จะไม่ได้กินลูกมันนะครับ เนี่ย ผมก็เอาไม้นะครับ ตัดไม้กระถิน มาค้ำยันเอาไว้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ลูกใหญ่ไหมล่ะ ใหญ่นะครับ ลูกใหญ่มากๆนะครับ เอาไว้กินสุกนะครับ ตอนนี้ฝนก็หยุดลงเม็ดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนหลังบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝรั่งนะครับทุกคน ตัวนี้เป็นต้นฝรั่งนะครับ ก็โอเคแล้วทุกคน เดี๋ยวคืนนี้มันก็ตกเยอะแหละนะครับ เพราะว่ามันหน้าฝนเนาะ ใครจะห้ามธรรมชาติได้ทุกคน ผมได้มาถึงนะครับ บ้านเนี่ย ก่อนมืดแล้วก็ก่อนโดนฝนตกหนักก็ถือว่าบุญมากแล้วนะครับ โดนฝนนิดหน่อยเองนะครับ ส่งฝนไปปรอยเอง ช่วงเข้ากำแพงเพชรนะ นี่ก็โอเคแล้ว ตอนนี้มันก็หยุดไปแล้วนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมา มันยังตกอีกแหละนะครับ คืนนี้แหละนะครับ เดี๋ยวมันก็ตกอีกนะครับ ครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็อยู่ที่บ้านแล้วนะครับผม ก็ระหว่างนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 นะครับ ก็ผมจะไปโคราชก็คือวันที่ 13 กันยายนนะครับ ก็เหลือ 10 11 12 ก็คือเหลือเวลาอยู่บ้าน 3 วันนะครับ อยู่บ้าน 3 วัน วันที่ 14 ก็เดินทางไปที่โคราชนะครับ แล้วก็จะไปถ่ายลิเกให้ FC ได้รับชมกันเนาะ แต่ระหว่างทางไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนหน้าฝนน่ะ ถ้าฝนมันตก มันก็ต้องตกตลอดใช่ไหม FC ก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเวลาเดินทางอะ อยากให้ไม่เจอฝนนะ ให้ฝนมันตกช่วงเย็นช่วงคืนก็ได้ อย่าตกช่วงเช้าช่วงบ่ายเลยนะครับ มันจะไม่ถึงเอานะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ แมงกะบี้ก็ทำเป็นคลิปที่ 2 เนาะนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็เดี๋ยวค่อยเป็นคลิปเล่าข่าวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ